บางครั้งเราอาจจะเปลี่ยนรูปวิวให้ดูสดใสสว่างขึ้น โดยต้องการเปลี่ยนสีท้องฟ้าใหม่ ซึ่งสามารถทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากให้เปิดรูปวิวขึ้นมา จากนั้นทำการ selection ส่วนของท้องฟ้า ในที่นี้จะใช้เครื่องมือ Magic Wand Tool ปรับค่า Tolerance เป็น ยี่สิบห้า คลิกที่รูปภาพจนได้ส่วนทั้งหมดของท้องฟ้า แล้วดับเบิลคลิกที่ layer เพื่อปลดล็อก กดปุ่ม Delete ที่คีย์บอร์ด คราวนี้ให้ทำการสร้างท้องฟ้าขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยสร้างไฟล์เปล่าขึ้นมา ในที่นี้จะกำหนดขนาดความกว้างเป็น เก้าร้อย สูง สี่ร้อย เปลี่ยนสี Foreground เป็นสีฟ้า และ Background เป็นสีขาว คลิกเมนู Filter เลือก Render คลิกที่ Clouds คราวนี้ให้นำท้องฟ้ามาใส่ในรูปวิว เปลี่ยน layer ท้องฟ้ามาวางไว้ทางด้านล่างค่ะ แล้วทำการปรับแต่งภาพให้ดูกลมกลืนขึ้น เราก็จะได้ท้องฟ้าที่สดใสแล้วค่ะ